สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามา react ออกตัวอย่างซีรีส์วายของเราเรื่องใหม่
อ่าใช่เป็น trailer เป็น official trailer
ถูกต้องค่ะชื่อว่าเรื่อง
บรรยากาศรัก The Series ครับ Love in the Air
Love in the Air ค่ะ ก็มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไปจ้า
มาจ้า แข่งรถกันมาเลยจ้า
อ๋อบรรยากาศเหรอโอ้กระจาย
อะไรกระจาย
ป๊อปคอร์นหรือเปล่า
อุ้ย
ตามองตาเหรอ
อืม
อ่ะดูทุกสายตาจับจ้อง
เด็กผมเอง
อะไรนั้นเด็กผมเองเหรอใช่ไหม
เออ
น้องรู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าอยากออกไปจากที่นี่เนี่ยต้องแลกกับอะไร
อ๋อ แลกกับอะไรอ่ะ
อยากได้อะไรอ่ะ ก็เอาไปเลย
อุ้ยอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
อ๋อ
อุ้ย
ท้าทายว่าหนักแล้วแต่แบบว่า
ก่อนที่มีแฟนได้เรามีเพื่อนมาด้วย
สู้กับหนักกว่า
ไอ้กายเหรอครับ
เออ
พี่ขอเบอร์เพื่อนหน่อยดิ
เดี๋ยวนี้ก็คือขอได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
สมัยนี้รอไม่ได้
อ่า
เฮ้ย นี่คือพี่พายุคนนั้น แล้วน้องอ่ะ
พายุ
คือใคร
ไว้แรงมากเลยอ่ะ
สกายจ๋าเมื่อกี้มีคนเอาของมาฝากไว้ให้ นี่เลย เมื่อกี้นะ มีหนุ่มหล่อขับรถหรูเนี่ยเอาดอกทานตะวันมาฝากให้น้องสกายจ้ะ
<laughs> สกายยิ้มเจือนเลยจ้ะ
นี่แหละยิ้มธุรกิจ
น้องชื่อเรนใช่ไหม ใช่ครับผมชื่อเรน ถ้าคิดจะอ่อยพี่อ่ะ ทีหลังทำให้เนียนกว่านี้นะ
ว้า
โอ้ อุ้ย
พี่เป็นพี่ชายคนโตในความพี่น้องสามคนมีน้องชายหนึ่งคนน้องสาวหนึ่งคน พี่ได้จบปริญญาตรีปริญญาโทจากประเทศอังกฤษ ผมไม่ได้อยากรู้ แต่พี่อยากบอก ผมไม่ได้อยากฟัง พี่อยากบอกคนที่พี่ชอบรู้จักน้องพี่ไม่รู้จักคนที่พี่ชอบ
คู่นี้เขาหน้าคล้ายกันอยู่นะ
มีแฟนหรือยังครับ ไปตายแล้วเกิดใหม่แล้วค่อยมาถามผมนะ
อื
ว้า
อแรง
ไม่งอแงอะไรอีกอะมึงจะช่วยกูใช่ปะคืองี้ กูต้องจีบคนคนหนึ่งให้ติดภายในสามสิบวันวะ
Mission How to
ทำอะไร
เฮ้ยมึง มันเขียนเหี้ยอะไรบนกระดานวะ มิซีออน มิซีออน มันอ่านว่ามิซิออน
มิสยอน
มิซีออน เออ อ๋อเหรอ
มิสยอน
เออ
เปิ้ล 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 ไปกินบิงซูป่ะ ร้านที่เปิ้ลชอบอ่ะ
เลน เรากินมาแล้ว
ก็พี่โทรบอกเองแล้วไงว่า
อืม
เร
พี่จะมาเก็บค่าซ่อม เรนก็จ่ายมาบางส่วนแล้ว ที่พี่จะ
ว้า
จับ ไปปิดปากกูทำไม
จับอะไรอ่ะ
พี่มานี่เลย
เฮ้ยเลนสนิทกับพี่พายุเหรอ เลน
เปิ้ลเรารีบไปอ่ะเจอกันนะ ตกลงมึงลืมไปแล้วเปล่าวะ
นางชอบพายุเหรอ
ไม่ชอบใคร กูจะพิสูจน์ให้พี่พายุเห็น
อุ้ย
ว่ากูก็ทำได้
อุ้ยมึงเขาดมซอคอกันน่ะ
เรื่องเรื่อง ชัดพอไหมครับว่าพี่เนี่ยตั้งใจจะแต่ง
เขาหลับเขาหลับแล้วเขาไปโดน
แต่
เอาเหรอ
เฉยๆโอ้
ทุกคนจะได้มั่นใจไงว่าพี่บอกใครแต่ใครก็มีเจ้าของแล้ว
โห พี่อ่ะเป็นเจ้าของได้แค่ตัวพี่เท่านั้นแหละ
มึงไม่ชอบพี่พายบ้างเหรอวะพี่พายเขาใจดีนะเว้ย ไม่ หรือว่ามึงยังลืมแฟนเก่าไม่ได้
คนเนี้ยน่ารัก
อืม
ถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูอยู่นะอย่าพูดถึงไอ้เหี้ยนั่นอีก
โอ
ว้าย
เข้าใจ้ไหม
<laughs>
โอ้ยอ่ะอุ้ย
ช็อกเหรอ
อุ้ยทำอะไรอ่ะ
คนอย่างกูจะแพ้พวกมึงได้ไงวะ
อุ้ย
มันชักอยากเห็นหน้ามึงตอนพายุโดนกูซ้อมแล้ววะ
โอ้ยนี่
เออ
คือจริงๆด้วยกันนี้
ไงเขาดึงขนคิ้ว
ที่เป็นคู่
ทำไมอ่ะ
ดึงทำไมอ่ะดึงขนคิ้วทำไม
อะไรที่มันผ่าน
ทรมานอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ปล่อยให้มันผ่านไป
มันคือการทรมานแบบหนึ่งเงี้ยเหรอ
ถ้าพายุหมาตกน้ำเลยนะ
เออได้เลยอ่ะ
มึงแล้วถ้าเป็นคนที่ไม่มีคิ้วอะเขาจะ
รักพี่จนถึงนายใช่ไหม
เขาจะมีคิ้วที่ไหนให้ดึงอ่ะ
เออ
อย่ากลัวนะ
ก็เมื่อกี้เขาไม่มีหนวดเขาเลยดึงคิ้ว
เจ็บ สำหรับพี่แล้วอ่ะสกายมีค่ามากนะครับ
โอ้
อืม อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
ปิดตา
อุ๊ย ห้ามดูห้ามดู
อีดอกปิดตา
โอ้โอ้แหกนิ้วกูทำไม
ปิดตาอย่างงี้ ปิดตาอย่างงี้ไงมึง บรรยากาศรักกับซีรีส์แล้วพี่แอร์
โอ้ใกล้ไปคุณพี่โอ้
อื ม ดูแลดีเหลือเกินแทบจะสิง
เออ อ่าโอบโอบ
อุ๊ย
อ่า
มึงประจบกันด้วย
ปากประกบปากเบาๆไปอ่ะ
พฤหัสบดีสิบแปดสิงหา
นี่ไงเห็นไหม
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าโอ้น่าสนใจนะทุกคนอยากรู้ว่าเขาดึงขนคิ้วทำไม
เออ ไม่แต่ตอนแรกก็แบบดึงทำไมวะ
ดึงขนคิ้วทำไมทรมา
ทำไมอะมันคือการทรมานแบบหนึ่งเหรอหรือว่ายังไงมันมีวิธีอะไรในการแบบต้องไปดึงขนคิ้วเขาอะ
น โอ้จากใจคนที่ไม่ได้ไม่เคยอ่านนิยายเราก็แบบเรามาลองดูตัวเนี้ย
เออ
teaser ตัวอย่างซีรีส์ก็เออดูดูน่าสนใจมีหลายฉากที่โผล่เข้ามาทำให้เราอยากรู้ว่าแบบ
อ่าอ่า มันจะไปต่อยังไง
จุดเริ่มต้นมันคืออะไรจุดประสงค์ของการทำสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วเขาแบบมาเจอกันมามาอะไรยังไง
ใช่แล้วมันจะต่อยังไง อืม
มีสองคู่ถูกไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
เออชอบชอบชอบน้องหน้าหวานคนเมื่อกี้มากมีทั้งหมดสี่คนนะคะก็เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามเราก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานเออแถลงข่าวด้วย
ใช่เป็นสอง ใช่แล้วค่ะ
ก็ได้เจอน้องๆทุกคนดูน่ารักดู friendly มากเลยนะคะเดี๋ยวก็จะมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ดูท้ายคลิปนะก็ฝากดูให้จบด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะซีรีส์บรรยากาศรักและซีรีส์เนอะ
ครับ
Love in the Air นะคะ
ทุกวันพฤหัส
ฉายทางถูกต้องค่ะทุกวันพฤหัส ห้าทุ่มเริ่มตอนแรกก็คือเอ่อวันที่
ห้าทุ่ม
สิบแปด สิงหาทางช่องจี
สิบแปดสิงหาคมครับ
เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อีกนิดยังมีคนได้ร้องไห้ Sugar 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 ดิคำขู่นี่ต้องกลัวไหมการกระทำจะเป็นคอยพิสูจน์เรื่องหัวใจในรุ่นเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ Love is like game พร้อมฝ่าไปทุกเส้นทาง มีเธอเป็นเส้นชัยความรักชนะได้ทุกอย่าง ต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัว เพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อกี่แรงพายุท้อซัดมาก็ไม่พอ ก็เชื่อว่า นี่ฉันเองใช่ไหม ที่หวังดี ที่ในวันหนึ่งจะหายไป ยังเคยใช่ไหม จะวันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉันและเธอจะต้องจบกัน จะวันไหนที่มีเพียงแค่เรา พอจะได้หรือเปล่า ว่าเธอจะไม่เป็นเหมือนใคร ความรักอยากให้เธอนั้นเชื่อฉันดูสักที ไม่เชื่อไม่เชื่อแค่ไม่ไว้ใจคนคนนี้ เป็นคนนั้นของฉันหรือเปล่า เป็นคนนั้นที่ใช่จริงๆ